สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับช็อกวงการหมอลำในเช้านี้นะครับเมื่อเช้าเนี่ยแอดมินว่าจะทำคลิปแล้วแต่ติดภารกิจจริงๆนะครับก็เลยกลับมาทำตอนเย็นนะครับช่วงเช้านี้แอดมินก็ยังอึ้งเลยนะครับว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแบบไหนอย่างไรนะครับเมื่อ พระเอกบู๊ทจักรพันธ์นะครับเจ้าของวงซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับได้ ประกาศนะครับปลดนะครับปลดสมาชิกในวงคนสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ทำให้ช็อกอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเป็นเรื่องจริงหรือเป็นหรือว่ามันเป็นแบบไหนเรื่องราวต่างๆนะครับดังนั้น บู๊ทจักรพันธ์ก็เลยออกมาเปิดใจนะครับถึงสาเหตุถึงเรื่องราวนะครับที่ต้องได้ ปลดสมาชิกคนนี้นะครับของซานเล้าบันเทิงศิลป์เนี่ยให้พ้นสภาพการเป็นสมาชิกนะครับด้วย ข้อหาที่บอกว่ายุโยงนะครับปั่นป่วน สมาชิกในวงนะครับให้เกิดความแตกแยกแล้วก็พยายามที่จะชักชวนสมาชิกในวงเนี่ยไปตั้งวงใหม่ อันนี้หมายถึงใครนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันก็แฟนคลับก็ลองฟังแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับว่าจะเป็นใคร แบบไหนนะครับแต่สาเหตุนะครับลองไปฟังจากฝั่งบู๊ทจักรพันธ์นะครับอันนี้แอดมินใช้คำว่ามาฟังจากฝั่งของบู๊ทจักรพันธ์แต่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูว่าจะมีความเคลื่อนไหวแบบไหนนะครับ
บูดว่าในองค์กรหรือใน ศิลปินที่เขาอยากเติบโตน่ะเขาคิดอยู่แล้ว นะครับเขาคิดอยู่แล้วพี่น้องเขาคิดอยู่แล้วนะครับ
การออกการเข้ามันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม มันเป็นเรื่องปกติในการเจริญเติบโต
บ่ได้ว่ากันดอกเรื่องนั้น
นะครับแต่มันผิดที่ หัวหน้าวงรับรู้
ผิดตรงที่มาให้ร้ายหัวหน้าแล้วก็ชวนลูกน้องของหัวหน้า
อืม นั่นล่ะ หัวหน้าวงรับรู้นี่ก็ผิดคักแล้วเด้ ยังมาสักส่วนยังมา
ทั้งๆที่ตัวเองก็ยังเป็นลูกน้องเราอยู่
ให้ ยังมาให้ เขาเอื้นว่า ให้ความหวังกับ คนที่สักส่วนอีกแล้วยังมาให้ผิดกับคนที่คุณยังรับค่าตัวจากเขาอยู่เนี่ย
ยังมาวาไล่ให้เขาอยู่
มันผิดสวัสดีหกร้อยท่านนะครับ อยากให้พี่น้องตัดสินใจเองผมสิบอผมสิบอเอ้ย บูธจะไม่พูด ถึงคนคนนั้นนะครับผมบ่ได้พาดพิงเด้
บ่ได้พาดพิงถึงไผดอก ลองพิจารณาตัดสิน
นะครับพี่น้องคิด พี่น้องพิจารณาเอา นะครับ ถามว่าเสียความรู้สึกไหม เสีย
คือมันมีผลเสียยังไงเหรอไปเชิญชวนศิลปินหนึ่ง
อ่ะ เสียใจไหม เสียใจนะ
เขากดดัน
นะครับเสียใจ
อืม
แต่สิ่งที่เสียความรู้สึกมากที่สุดคือ กดดัน
เด็กบ่มีกำลังใจ
นะครับกดดันใครไม่ได้กดดันผมนะ
เด็กน้อย
กดดันศิลปิน กดดันเด็กน้อยกดดันคนที่เขาทำงานอยู่ทุกวันเนี้ย
เขาตั้งใจนะ
ที่เขาตั้งใจเฮ็ดงานที่เขา ถวายชีวิตให้กับซานเล้าบันเทิงศิลป์น่ะ กดดันเขาแห้ง กล้า ไปพูดได้ยังไง กล้าไปเว้า ว่าโตเดี๋ยวจังไหนว่าเจ้าของ คักปานนันบ่ ว่าเจ้าของเก่งปานนันบ่ ไปเว้ากับศิลปินคนที่เขาศรัทธากับซานเล้าบันเทิงศิลป์ได้จังใด คนที่เขาศรัทธากับ
คนที่เขาสร้างมาแต่ที่แรก
จักรพันธ์ลำเพลินได้ยังไง นี่แหละ สิ่งที่บูธ เสียความรู้สึกไม่ได้เสียความรู้สึกที่เขาจะออกหรือเขาจะทำอันนี้เนี่ยบ่ได้ หัวได้ซ้ำก่อยหัว แต่ข่อยเสียความรู้สึกกับเด็กน้อยที่เขายืนซื้อเขายางมาบอกข่อย เขาไห้น้ำเขาน้ำตาซึมเขาไม่มีกระจิตกระใจในการทำงานเลย เขาไม่มีกระจิตกระใจในการทำงานเลยพี่น้องนะครับ เขาเดินมาพูดกับผมเขาเดินมา เอ้า อีหลีติ จนผมตกใจจนพูดตกใจจนแบบ เออว่าเป็นหยังดอกลาทำหน้าที่ของเราไป
คือเราน่าจะปกป้อง
สร้างแปลงของเฮาไป ใครจะทำอะไรก็ช่าง จักรพันธ์ลำเพลิน ยืนอยู่นี่ เฮ็ดไปเลยล่ะ เฮ็ดไปเลย อ้ายยืนอยู่นี่ มันบ่ห่าง มันมีแต่สิ คักกว่าหน้ามันมีแต่สิเติบโตไปอีก เฮ็ดไปเลยล่ะ จนได้บอกเด็กน้อยจังสี่พี่พี่น้อง นะครับจนได้บอกเด็กน้อยจังสี่เด้นะครับ อืม
ไม่ได้แม่นั่นนี่
ที่ออกมาพูดเพราะอะไร เพราะไม่อยากให้ทุกคนเสียความรู้สึก เพราะไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังกับคนคนนั้นเกินไป
บ่ได้ว่าไรนะครับเขาเอาความจริงมาคุยกัน
มันไม่ใช่แค่ศิลปินหรือในองค์กรนะครับว่าเป็น ว่าเป็นในองค์กรเท่านั้นนี่พี่น้อง
ภายนอก
เจ้าภาพ พี่น้อง เจ้าภาพโทรมา
นี่แค่บอก
อืม เจ้าภาพโทรมาพร้อม เอาล่ะ มีแท้อยู่ติ วงนั้นเขาสิเอาวงน้องไม่กำลังตั้ง
มีพระเอกนั่นพระเอกนี่ไปนั่ง
เออ มีพระเอกผู้นั้น มีพระเอกผู้นี้ เผอิญเป็นศิลปินในองค์กร เป็นศิลปินที่อยู่ในองค์กรผม
ศิลปินที่ภายใต้สังกัดซานเล้าบันเทิงศิลป์ด้วยไม่ใช่แค่อยู่ในองค์กร
อืม ศิลปินที่ แมนศิลปินที่อยู่ในภายใต้ การควบคุมของผม
มีสังกัด
ฟังเด้อพี่น้องเด้อ ศิลปินทุกคน ผมจด นะครับ ผมลงเป็นลายลักษณ์อักษรหมด นะครับ การลงลายลักษณ์อักษรนี้ ผ่านความเต็มใจมาแล้ว
ผ่านความสมัครใจ
นะครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ไปบีบคั้นศิลปินนะครับคนไหนที่จะอยู่ อ่ะ เรามาสัญญากัน สัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรกัน นะครับผมสัญญาหมดทุกคน
ผ่านความสมัครใจไป
ถามได้เลย ไปถามได้เลยพี่น้องไปถามได้เลยพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงน้องๆศิลปินที่อยู่ในองค์กรซานเล้าบันเทิงศิลป์ถามได้เลยว่า น้องๆสมัครใจหรือเปล่า ไว้ใจจักรพันธ์ลำเพลินไว้ใจ ผู้บริหารซานเล้าบันเทิงศิลป์หรือเปล่า จังกามาเขาเขามาอยู่นี่นะครับพี่น้อง พี่น้องไปถามได้เลยพี่น้องไปถามได้เลยนะครับไปถามได้เลย นะครับให้พี่น้องไปถามได้เลยนะครับ ทุกคนผ่านความสมัครใจฝ่ายไอ้ผ่านความไว้วางใจ จังเส้น นะครับเข้ามาแล้ว นี่แหละพี่น้อง นะครับก็เลยเว้าสู่พี่น้องฟัง ถือว่าเป็น
ให้พี่น้องมั่นใจแล้วก็
อ่า
สร้างความไว้วางใจให้กับคณะเจ้าภาพนะบ่มีผู้ใดที่สิหามา
คือตอนนี้ผมสร้างความ อ่าผมสร้างความไว้วางใจให้กับคณะเจ้าภาพด้วยครับ
แห่งสิเติบโตแห่งสิเจริญ
ผมสร้างความไว้วางใจให้ทีมงานเจ้าภาพ นะครับ ถ้า เจ้าภาพ เซ็น หรือว่าจ้างในนามของกิตติศักดิ์แสงหัวช้าง หรือ ณัฐดนัยไพยาสองคนเท่านั้น พี่น้องไว้ใจได้เลยว่า ซานเล้าบันเทิงศิลป์ พี่น้องได้เบิ่งแน่นอน นะครับซานเล้าบันเทิงศิลป์รับผิดชอบแน่นอน
แต่จะเรียนเขาเพิ่มเลย
ฟังไปเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าง
กดแชร์กดไลค์ให้ไปกับทางคณะเจ้าภาพ ตั้งแต่มื้อนี้วันที่เจ็ด เมษายนหกสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ พี่น้อง มั่นใจได้เลย ถ้าใบสัญญา เซ็น รับจากผู้ว่าจ้างเป็นชื่อกิตติศักดิ์แสงหัวช้าง
ผู้รับจ้างผู้รับจ้าง
เออผู้รับจ้างเป็นชื่อกิตติศักดิ์แสงหัวช้างกับณัฐดนัยไพยา ซานเล้าบันเทิงศิลป์ สอดแจ้งไปเรียนในพี่น้องแน่นอนครับ
แน่นอน เต็ม
นะครับจัดเต็มให้แน่นอนบ่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง นะครับพี่น้องครับตอนนี้คือเอาไงว่า เสีย คือเอาไงว่าผม ผมยอมรับผิดยอมรับผิดที่
ที่ให้โอกาส
อ่า
ที่ไว้วางใจ
ที่ไว้วางใจคนคนหนึ่ง นะครับผมยอมรับผิดที่ว่าผมไว้วางใจคนคนหนึ่ง
ให้สิทธิ์
นะครับให้สิทธิ์ทุกอย่างแต่ว่าสิทธิ์ตรงนั้นเขาเอาไปใช้ในทางที่
ไม่ถูกต้อง
ย้อนกลับ นะครับ มาตีขึ้น เออมาสู่กับมุมาสู่กับ วงเจ้าของคือสิไหมพี่น้อง
เอาสิทธิ์ตรงนั้นไปเฮ็ดบ่ถูกต้อง
นะครับ อืม เอาสิทธิ์ตรงนั้นไปทำให้ถูกต้อง นะครับ
อ๋อไม่ยังไง
ฝากด้วยพี่น้องเด้อ วงน้องใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นมานี้ ถ้า มีรูปภาพ ศิลปินซานเล้าบันเทิงศิลป์หรือมีชื่อ
หรือมีชื่อ
หรือเอ่ยชื่อ ซานเล้าบันเทิงศิลป์ศิลปินที่อยู่ในสังกัดซานเล้าบันเทิงศิลป์
จะลุยเต็มที่
ใครก็ช่าง
จะปกป้องทุกคน
ไม่เป็นความจริงนะครับ
มันบ่แม่นแค่นั้นบัดนี้ผมจะปกป้องหรือใครที่มีความปรารถนาดีมีการขายงานแล้วมีหลักฐานอยากซอยผม
อ่า หรือผู้ใด
ส่งมาให้ผมได้
ปรารถนาดีแล้ว นะครับ เออ ผู้ใดปรารถนาดีนะครับหรือเจ้าภาพนี้ปรารถนาดีแล้ว มีการเซ็นสัญญาหรือมีการจ้างงานแล้วแล้วมีการเอารายชื่อศิลปินซานเล้าบันเทิงศิลป์ทุกคนไปแอบอ้างว่าไปอยู่สังกัดน้องใหม่นะไปเออเป็นพระเอกอยู่น้องใหม่เป็นนางเอกอยู่น้องใหม่เป็นวงน้องใหม่
แอบอ้าง
แคปไหมผมหน่อย นะครับแคปไม่ผมแน่ แคปไม่ผมแน่ แคปไม่ผมเนี่ยเด้อนะครับ แล้วก็ฝากเจ้าภาพ ฟังไว้ดีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็แคป ไปเผยแพร่ในสาธารณะให้ผมหน่อย ฟังผมมาให้ดี ถ้าการจ้างงาน นะครับ การจ้างงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ผู้ใดที่จ้างวงซานเล้าบันเทิงศิลป์ มีชื่อแค่สองคนนะครับ มีชื่อเซ็นรับจ้างแค่สองคนก็คือกิตติศักดิ์แสงหัวช้างก็คือบูธเอง และ ณัฐดนัยพยาก็คือ ผู้จัดการ มีสองคนเท่านั้น ถ้าใครเซ็นกับบุคคลอื่นหรือ เซ็นไปแล้ว ผมไม่รับประกันนะครับ
ให้ติดต่อมาให้ติดต่อมาก่อนแบบ
อ่า ให้ติดต่อมานะครับขั้นขั้นอยาก ขั้นบ่อยาก
ยังมีความประสงค์ที่อยากจะ
อ่าขั้นขั้นอยากให้มีขั้นอยากมีความประสงค์ในการที่แบบว่าอยากให้ซานเล้าบันเทิงศิลป์ไปเล่นให้ติดต่อมานะครับประชาสัมพันธ์ในผมเนี่ยเกือบหกร้อยคนเนี่ยประชาสัมพันธ์ในผมเนี่ยนะครับประชาสัมพันธ์ให้ผมหน่อยอันนี้เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญเลยนะครับ
เพราะว่าทำไมต้องบอกว่าเรื่องนี้เพราะว่าในส่วนการรับงานเนี่ยทางวงไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเลย
นะครับ นะเพราะว่าการรับงานทางวงไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับ การรับงานบ่มี
เกิดมันผิดพลาดเกิดขึ้นมันมันสิยาก
ทางวงไม่มีส่วนรู้เห็น นะครับผิดพลาดเอียงมากไปนั่นไปนี่มากปุ๊บ ไม่มีส่วนรู้เห็นนะครับ ซานเล้าบันเทิงศิลป์จักรพันธ์ลำเพลินบ่มีส่วนรู้เห็นนะครับไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆทั้งสิ้นนะครับ พี่น้องนะครับผู้ใดที่จ้างงานที่ นอกเหนือจากสองรายชื่อนี้ ทักมานะครับทักมาทั้งเพจ ติดต่อมาส่วนตัวได้เลยนะครับทักมาหาผมได้เลยส่วนตัวเลย นะครับ
แปดชั่วโมงเป็นเมืองเลยมา อุดรอุดรไปขอนแก่น
มันเติมหนึ่งแล้วนะครับมันเติมหนึ่งผมก็เลยอยากเบา มันบ่ไหว นะครับมันไม่ไหว กำลังใจเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจ
นั่นพี่น้องมันรู้มาเป็นเดือนแล้วที่จริงเนี่ยหัวหน้าเองก็มีการสังเกตมาก็
พี่น้อง
เกินเกินเดือนแล้วนะ
ข่อยบ่ได้โง่เด้
เกินเดือนเลยเด้ว่ากอสิออกมาบอกจังสิ
ข่อยบ่ได้โง่เด้ ข่อยเบิ่งคนมาเนี่ยข่อยเบิ่งข่อยเบิ่งคักอีหลี ข่อยเบิ่งผู้ใดข่อยเบิ่งคักข่อยเบิ่งคนเบิ่งคักอีหลี ข่อยเบิ่งคัก มันถึงจุดที่แบบ ต้องเว้า ที่ต้องข่อยออกมาพูดเอง ใครจะมาพูดก็ไม่ได้นอกจากจักรพันธ์ลำเพลินที่จะออกมาพูดเท่านั้น นะครับ ที่พูดมานี่สติครบสามสิบสอง กล้าเว้า กล้าเจรจากล้าเอาความจริงมาเว้าพร้อม
เจอหลายตัดมันบ่ทีมมันบ่ไปเดี๋ยวนี้ เว้าก็เว้าโลด
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณที่ฮักแพงขอบคุณที่ ในที่สุดเจ้าก็เปิด ผู้หูกับหูเด้อพี่น้องนะครับ
คือมันจำเป็นมันจำเป็นต้อง
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับจำเป็นนี่หลี มันจำเป็นที่หัวหน้าคนหนึ่งต้องออกมาออกมา
ป้ององค์กร
ป้องปกป้ององค์กรนะครับ
ปกป้องความรู้สึกของเด็กๆศิลปิน ทุกคน
มันจำเป็นนะครับผมบอกเลยว่ามันจำเป็นที่ผมต้องออกมาบอก ที่ผมคนเดียวเท่านั้นที่ออกที่จะต้องออกมาพูดใครใครก็ไม่สามารถพูดได้นอกจากผมเท่านั้น ที่จะออกมาบอก นะครับผม หัก หักกิหลีผมสั่งมากับมือผมกล้าพูดเลยนะครับ ขันผู้ใดติดตามซานเล้าอีหลี อ่ะสิบอกอีกประเด็นหนึ่ง ฟังเด้อ ซานเล้าไม่ได้เกิดขึ้นมาจากใครหน้าไหนทั้งนั้น เกิดมาจากนี่ มาจากกูนี่ ขออนุญาตเบาคำหยาบพี่น้อง ไปเช็คประวัติให้ดี ผู้ใดที่คิดผิดอยู่ผู้ใดที่คิดว่า
พูดมันจะบอก
ซานเล้าถ้าบ่มีผู้นี้บ่แม่นนี่นี่ ถ้าบ่มีผู้นี้บ่แม่น ถ้าบ่มีผู้นี้ บ่ได้มาปานนี้ได้นี่ ไปเช็คประวัติให้ดีนะครับ ซานเล้าเกิดจากกู ไปเช็ค ไปเช็คเบิ่งเลย ไปเช็คเลยครับผมกล้าเว้าเต็มปาก จะเติบโตไม่เติบโต ขึ้นอยู่กับ กู มันสุดอีหลีพี่น้องมันสุดอีหลีผมอยากบอกมันสุดอีหลี ขออนุญาตพี่น้องขอโทษพี่น้องด้วยนะ มันสิได้แล้วนั่นนะผมสิได้ผมสิได้เคลียร์ประเด็นนี้ให้มันแล้วมันจบเลย แล้วไม่ต้องไปรับฟังว่าต้องไปผู้ใดพูดนั่นผู้นี้
แล้วคนที่รู้ตัวว่าทำผิดอยู่เนี่ยก็ควรละอายแก่ใจตัวเองได้แล้ว
อ่า อืม
เฝ้าเลยมันเบิงอยู่ละเดี๋ยวนี้ผมคิดว่าเขาต้องมาเบิงอยู่ บ่อายบ่รับเงินจากหัวหน้า บ่อายบ่
มันสุด สุดอีหลีพี่น้อง
ส่วนผู้นั้นผู้นี้ลงไปแล้วแบมือเงินขอเงินเขาอยู่นี่
จะไหนจังกล้ากล้าส่วนผู้นั้นผู้นี้ทั้งที่เงินน่ะยังเอาน้ำน้ำข่อยอยู่นี่ไหม เงินค่าโตยังเอาน้ำกูอยู่นี่ไหม จะไหนจังกล้า
คุณควรละอายแล้วก็รับผิดชอบต่อการกระทำของคุณ ทัศนคติความคิดคุณไม่ตรงกับองค์กรคุณก็ออกไป เบาเลย อย่ามายุยงปั่นป่วนให้ผู้นั้นผู้นี้คิดคือเจ้าของ
ท้ายคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับบู๊ทจักรพันธ์นะครับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับกับประเด็นนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรสำหรับซานเล้าบันเทิงศิลป์ที่
เรื่องเล็กน้อยนิดหน่อย
ย่างก้าวเข้าสู่ปีที่สอง
เป็นเรื่องที่มันเฮ็ด ถ้าฟังเด้อถ้าเป็นเรื่องที่
นะครับของซานเล้าเนี่ย
บนเวที
ก็ทุกอย่างย่อมมีปัญหาหมดนะครับการที่จะ
หรือการแสดง เล็กๆน้อยๆเนี่ยบุ๊จะมองข้ามไม่ได้เลย
ตั้งวงหรือว่าตั้งคณะนะครับมีบท
จะสั่งเลย แม้แต่ผมเส้นเดียว
เรียนให้เห็นเยอะนะครับบอกเลยว่ามีบทเรียนให้เห็นเยอะพอสมควรเลยสำหรับในเรื่องของ
บุ๊ก็ยังด่าเลย แม้แต่ศิลปิน พลาด
องค์กรเนี่ย นะครับ
ไม่
ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับอย่างหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยบอยเนี่ยบอยเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์
หรืออะไรต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับการ จัดการเลย
ดังนั้นการที่บอยมาตั้งวงเนี่ยบอยถึงพูดประจำว่าการตัดสินใจทุกอย่างอยู่ที่ผมผมคนเดียว
ถามศิลปินถามศิลปินได้ แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
ไม่มีหุ้นส่วนไม่มีใครสักคนผมบริหารจัดการเอง นะครับบอยก็ได้ประสบการณ์การที่มีคนบริหารหลายคนอย่างนู้นอย่างนี้หลายความคิดอะไร
พี่น้องระบายมาเลยครับ พี่น้องระบายมามาได้รับฟังเลย
หลายๆอย่างนะครับบางครั้งเนี่ย
ฟังเลย พี่น้องระบายมาเลยครับ
มันไม่ตรงกันแล้วมันไม่ตกผลึก
หกร้อยกว่าท่านพี่น้องระบายมาเลยใครที่รับฟังหรือใครที่ได้
พอไม่ตกผลึกมันก็มีปัญหา พูดแซะกันอย่างนั้นอย่างนี้พูดแบบนี้แบบนั้นนะครับ
อ่า ได้ข้อมูลอย่างที่มันบ่
เห็นหลายวงหลายคณะนะครับที่แอดมินสังเกตเนี่ย
บ่แม่น บ่แม่นความจริงที่บูดเบ้าหรือ
วงที่ตั้งหลักได้จริงๆที่มั่นคงจริงๆเนี่ย
อ่ะบ่แม่นความจริงคือว่า เป็นข้อมูลที่
นะครับเอาปฐม
ขัดแย้งกันกับกับที่บูธพูดอยู่นะพี่น้องระบายมาได้เลย
ระเบียบ
ระบายมามาได้เลย
นะครับหรือว่าสาวน้อยเนี่ยบอสโจบริหารชัดเจนเนี่ย คือหลายๆวงที่มีผู้บริหารเนี่ย
ระบายมาได้เลย
ชัดเจนเพียงคนเดียวเนี่ย ค่อนข้างที่จะ
ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลในวง
ง่ายในการบริหารจัดการ
บ่ย่อมรับคำสั่งหัวหน้า
นะครับ
บ่ย่อมปรับปรุงบ่ย่อมแก้
แต่ อันนี้ซานเล้าก็มีผู้บริหาร
แล้วยังมายุยงปั่นป่วนให้ศิลปินคิดไปในแนว
คนหนึ่งคนสองคนสามนะครับด้วยความ ไว้ใจเหมือนที่บูธพูดนั่นแหละ
ตัวเองยังมาชวนเขาไป
ก็ให้อำนาจ
สนับสนุน ที่เขารักและศรัทธาองค์กรเขาตั้งใจทำงาน
นะครับไป นะครับก็หวังว่าที่จะช่วยงานช่วยบริหารนั่นแหละแต่สุดท้ายบางครั้งเนี่ยมันก็
ผู้ลองคนเขามาเขามาดู เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งย้อนหลังผมสิบ่ไล่ผมสิบ่ลบเด้
เป็นดาบสองคมเหมือนกัน นะครับไปยื่นดาบให้คนบางคนเนี่ย
โพสจะไม่ลบนะครับ ไล่
นะครับดาบนั้นก็อาจจะคืนสนองหรือว่าดาบนั้นอาจจะไปใช้ในการปกครอง
ตามที่ผู้โพสต์นะพี่น้องผู้สร้างกับสร้างปั้นกับปั้น
มันก็ดีไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับแต่
ปั่นแล้วมัน
สุดท้ายนั้น
ปั่นแล้วยังน่าซื่ออีก
นะครับนี่คือเป็นคำกล่าวจากบูธนะครับเรายังไม่ได้ยิน
ถ้าปั่นโดยที่ หัวหน้าวงเขาบ่รู้ บ่ได้ซีเรียส
ยังไม่ได้ฟังอีกฝั่งหนึ่งว่าจะพูดแบบไหน
แต่ปั้นเนี่ยหัวหน้า
ปั่น
อย่างไรนะครับเรื่องราวมันจะเป็นแบบไหนดังนั้นก็
เอาความจริงเอาเหตุผลมาคุยกันเลย
บัดนี้ปั้นแล้วมันว่าปั้น
ให้ความยุติธรรมทั้งสองฝั่งนะครับแอดมินใช้ว่าให้ความยุติธรรมทั้งสองฝั่ง
มันบ่ได้ปั้นความเบา
หาหอดครอบครัว
อันนี้ เราฟัง
เจ้าจะมามุกข่อยสิบ่รู้
ข้อมูลนะครับจาก บูธนะครับ เดี๋ยวรอฟังอีกฝั่งหนึ่งว่าจะพูด
อย่าไปกดดันเด็กสิคุณไม่สงสารเด็กเขาต้องแสดงเขาต้องมีศาสตร์มีศิลป์การแสดงทุกวันคุณไปทำให้เขาหนักใจเนี่ย
หรือไม่พูดนะครับกับประเด็นนี้
เด็กหน่อยเฮ็ดงานซุมื้อเขาก็เมื่อยเพราะแห้งแล้ว
เมื่อยซุมือเห็นแววตาเด็กหน่อยกับเมื่อยหัวหน้าก็รู้ตนสงสารซุมือ
เขาล่ำ เขาขึ้นล่ำขึ้นเล่นขึ้น การแสดงของเขาเขาก็เมื่อยเพราะแห้งแล้วเพราะว่ามันมันไม่มีเวลาที่จะได้พักเลย ไหลออกงานเง่ามานี่ว่ามีมือมือพักเลยเขาก็เมื่อยเพราะแห้งแล้วยังไปกดดันเขา มึงต้องมาน้ำกูเด้อ
อืม
นี่ มึงต้องอันนี้น้ำกู
ต้องเอาน้ำกู
อย่างนี้เหรอ
แค่เขาทำงานเขาก็เหนื่อยแล้ว คุณเป็นใครคุณจะสามารถบังคับบัญชาเขาได้ขนาดนั้น